ครับมายกที่ 4 แล้ว มีหมัดกับแข้งคอยสกัดการบุกของทางด้าน
จับตาดูให้ดีครับยกที่ 4ครับยกนี้นะมาดูว่าอาวุธใคร
จงสนั่นครับ ทำไปทำมาจะเป็นมวยนอกกับใน
แรงกว่ากันนะ
นอกเป็นของเก่งไทยแลนด์ในจะเป็นของ
ครบด้วยกันทั้งคู่นะ ลุกขึ้นมา
จงสนั่น
ทนได้ก็ต้องลุกได้ครับ โอ้โหเข้ามาโดน
จอมลงทุนแม่เสียบขอเดินบ้างแล้วครับ
แข้งมาโดนสวนคืนเอาเชือกน้องเชือกเอาลากนั้นลาก
แม่เป็นไทยแลนด์เดินบ้างแล้วครับ ก็เดินมา3 ยกกว่าๆมาถึงตัวนี้ เก่งไทยแลนด์ จิ้มหมัด 1-2 หมัดที่ 2น้ำกระจายพอได้เลยครับ แข่งกับหมัด
เอาแล้ว
หมัดมีนวมใส่แข้งไม่มีนวมสวมแล้วครับ
โอ้จังหวะ ลุกแต่ทางด้านของเก่งนะ
อีกอย่างยังไม่เข้าจุดโฟกัส เป็นหมัดถักๆซะส่วนใหญ่แล้วครับ ถ้าแต่ยานนักสู้เก่งไทยแลนด์ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ยิงหมัด 1-2 ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ว่ากัน จงสนั่นก็ตีกันเชียงไปรอบๆคอยสกัดด้วยแข้งมั่ง เข่ามั่งเก่งไทยแลนด์ เกมมันกดดันที่ต้องเดินแล้วครับ
ก็ ครับโดนคอยไล่นะครับ
คอยกักคอยแล้วคอยโต๊ะแหมหมัดนี้
ที่จะเปลี่ยนเกมแล้วก็พลิกสถานการณ์ได้
ถ้าโดนเต็มหมัดนี่เป็นไง โอ้โหได้น้ำได้
ทีมชกแล้วก็
จิ้มหมัด 1-2
คนที่ออกไปโดนไม่มียุบนะในขณะเดียวกันที่รุ่นพี่โดนอาวุธไปนี่มีปลายไม่มีเข่า
แต่บังเอิญว่าจงสนั่นเขาไม่ตกใจครับ
แต่หัวใจนี่ก็
คอยกักคอยรวบ
ถือว่าใช้ได้สอบผ่านในขณะนั้นของเก่งในกำสถาน
คอยทำลายจังหวะตลอด
อยู่ในสายของศึกจิตเมืองนนท์นะ ของโปรโมเตอร์ หญิงครับ ทางด้านของสอเอเมืองนนท์นะ สุนทรีโลหะพืชนะ ทำสัญญา หมดยกครับยก
แบบนี้คือภาพสวยๆแล้วจากระฆังดังผลการแข่งขันชูมือไปทางด้าน นักมวยมุมแดงจงสนั่นลูกบุญมีชนะไปโดย